สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับการพยากรณ์ทำนายดวงนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนอ่าว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันทั้ง เจ็ด วันเลยค่ะ ดวงเรานะคะจะเป็นไปในทิศทางไหน เช่นเคยเลยค่ะเจอกันแบบนี้นะ ช่วงแรกก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครค่ะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ใบแรก อุ้ยโอเค เป็นข่าวดีสำหรับวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ หากใครนะคะต้องการช่องทางทำมาหากินนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้โอกาสที่ดีสำหรับในเรื่องของโอกาส ได้รับความช่วยเหลือจากเรื่องที่คาราคาซัง อะไรที่เคยแบกไว้ อะไรที่เคยหนัก มันจะผ่อนคลาย มันจะเบาบางลงนะคะ ดวงมีเสน่ห์ด้วยนะ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมสำหรับคนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาให้ศึกษาดูใจ มีคนอยากดูแล มีคนอยากเปย์ ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้รักจะหอมหวานชื่นใจแล้วก็เข้าใจกันได้มากขึ้นค่ะ หมั่นพูดคุยสื่อสารเจรจานะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ช่วงนี้เลยนะวันอาทิตย์เน้นสวดมนต์ค่ะ คุณจะปังไม่ไหวเลยสำหรับเรื่องเงินเรื่องงาน แล้วก็ความรักค่ะ ส่วนบุญเสริมดวงอยากทำทำบุญเนาะ แล้วก็เสริมดวงเนาะให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้าน ไหว้ผีบ้านผีเรือนที่บ้านนะคะ แล้วก็สักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณค่ะ ประทานพรในเรื่องของทรัพย์ดีมากเลย วันจันทร์ วันจันทร์ปักนี้เด่นในเรื่องของความรักค่ะ หากคุณนะคะเป็นคนที่มีคู่แล้วยังไม่แต่งงาน ภายในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้สร้างอนาคตร่วมกัน ซื้อของชิ้นใหญ่ บ้านรถ หรือตกลงเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับงานตกงานแต่ง อ่า ยินดีด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักจะสดใสซาบซ่านะคะ ได้รับของฝาก ได้รับ เหมือนแฟนซื้ออะไรบางอย่างให้ที่เป็นชิ้นใหญ่หรือของที่คุณชอบเนาะ ช่วงนี้วันจันทร์ให้แต่งตัวสวยหน่อย จะมีโชคมีลาภจากครูบาอาจารย์ แต่งหน้าทำผมแต่งสวยนะ ออกไปทำบุญ ออกไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของการไหว้พระในโบสถ์ หรือการสักการะพระแม่ลักษมี พระแม่อุมา รวมไปถึงองค์พญานาคนะคะ ช่วยเสริมดวงในเรื่องของความรัก ช่วยเสริมดวงในเรื่องของการเงินของคุณนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของการงาน วันจันทร์ต้องบอกว่ามีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ทำอะไรก็ขอให้โฟกัสแบบตั้งใจหน่อย ช่วงนี้ระวังความผิดพลาดของเอกสาร หากใครก็ตามนะคะ ต้องมีการลงนามเซ็นสัญญาอะไรให้ระวังด้วย ช่วงนี้มีเกณฑ์จะถูกหลอก ถูกโกง อะไรอะไรก็ยังไม่ได้เป็นอย่างหวัง ไม่ได้เป็นดั่งใจเนาะต้องเน้นในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีโรคเก่าๆถามหา อืม แต่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะสมหวังนะ ให้ไปทางสายฮินดู ให้ไปทางสายพญานาคได้เลย ขอพรองค์พ่อคเนศมีความสุขสมหวังดังใจค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงนี้พราวเสน่ห์ ช่วงนี้พราวเสน่ห์ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เป็นที่น่าจับตามอง มีโอกาสที่ดีเข้ามาในเรื่องของการงาน ผู้ใหญ่ให้ความสำคัญ ผู้ใหญ่กำลังดูคุณอยู่นะว่าคุณนะ สามารถทำผลงานได้ดีมากน้อยขนาดไหน อ่า ภาพรวมในเรื่องของ การเงินบ้าง อืม เงินต้องระวังเลยค่ะ เข้ามือซ้ายออกมือขวานะคะ ระวังรายจ่ายที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ อึดอัดเล็กน้อยนะคะ ไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำไม้หอม ดอกบัวนะคะ ถวายพระพุทธรูปที่บ้านบ้าง เปลี่ยนน้ำพระบ้างนะคะ จะช่วยเสริมดวงดีนะคะ หรือจะบริจาคเกี่ยวกับน้ำมันตะเกียง เติมธูปเทียน แล้วก็ทำบุญถวายโลงศพก็ได้ อืม สำหรับชาววันอังคาร อังคารปักนี้หมอให้เน้นในเรื่องของสุขภาพ มีโรคเกี่ยวกับภาวะทางอารมณ์ เครียด วิตกกังวล เริ่มต้นในเรื่องของความเหงาเดียวดาย เอางี้ดีกว่า โรคเก่าๆถามหา ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพจะดี สวดมนต์ภาวนาสมาธิให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะช่วยลดทอนวิบากกรรมในช่วงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยอาจจะมีการติดต่อพูดคุย การเจรจาเกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆ เมื่อจะเป็นมิตร ลูกค้าบริวารหรือคนที่เคยคุยด้วยเก่าๆ ก็จะตามกลับมาในช่วงนี้ด้วยนะคะอ่ะอยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการเงินในเรื่องของสุขภาพ หมอแนะนำให้ขอพรองค์พญานาคสำเร็จดังใจนะคะ ช่วงนี้เน้นสวดมนต์บ่อยๆเลยเนาะชาววันอังคารค่ะ
ค่ะ
ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันโอ้ช่วงนี้เป็นโอกาสดีสำหรับการปรับตัวเรียนรู้นะคะ ในการใช้ชีวิตในการสร้างฐานะในการสร้างความมั่นคงที่ผ่านมาปัญหาค่อนข้างรุนเร้าแบกภาระค่อนข้างเยอะนะคะ ให้เรานะคะจัดการกับปัญหาโดยการใช้ความรู้ความสามารถใช้หลักเหตุผลนะคะ พึ่งพาหมอดูก็ได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อย เป็นช่วงที่ต้องจัดการปัญหา แต่อีกสักครู่หนึ่งครึ่งเดือนหลังคุณจะผ่านพ้นวิกฤตปัญหา แล้วก็เฮงมากในเรื่องของเงิน แล้วก็เฮงมากในเรื่องของงานนั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของความรักบ้าง ชาววันนี้ โอ้ คนที่ยังโสดระวังเจอคู่ซ้อน คนเจ้าชู้มาชอบมาจีบมาแซว คนมีเจ้าของแล้วมาชอบเรานะคะ อย่าใจร้อนให้พิจารณาให้ดี ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีเบื่อหน่ายเซ็งกันบ้างนะคะ เข้าอกเข้าใจมีเมตตาต่อกันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ บุญเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้อยากให้ไปปฏิบัติธรรม หรือสักการะองค์พญานาคหน่อย จะเสริมดวงในเรื่องของความรักแล้วก็การทำงานค่ะ ช่วงนี้อยากให้มีสติในเรื่องของการงานเนาะ เพราะว่ามีปัญหาค่อนข้างจุกจิกหยุมหยิมเข้ามากวนใจนั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ปักนี้ผมต้องบอกว่าเป็นปักที่ดีที่สุดสำหรับพุธกลางคืนเลยอะ่ะ คุณหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คุณได้พรจากท้าวเวสสุวรรณประทานพร มีโอกาสถวายดอกกุหลาบให้ท่านนะคะ ยี่สิบสี่ ดอก เพื่อรับพลังงานดีๆ เพื่อรับความสำเร็จ ที่ผ่านมาชาววันพุธกลางคืนค่อนข้างเหนื่อยยากการจัดการเกี่ยวกับครอบครัว แบกภาระค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงในเรื่องของการงานอาจจะมีเครียดๆน้อยๆบ้างนะคะ แต่คุณเก่งอย่างคุณจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ทุกอย่าง smooth ลงตัว ได้ไพ่ผู้ชายชูชูถ้วย หมายถึงภารกิจ finish เสร็จสิ้น คุณสำเร็จ คุณได้รางวัลนะคะ ฉะนั้นแล้วระหว่างทาง หากคุณเหนื่อยคุณท้อ ให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าให้ใช้ความพยายาม เพราะว่าความสำเร็จนั้นอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของครอบครัว จริงๆแล้วช่วงนี้วันพุธกลางคืนไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะ แต่ว่าหมอเป็นห่วงในเรื่องของสภาวะจิตใจ เพราะค่อนข้างเป็นคนซีเรียส เป็นคนอยากทำเพื่อครอบครัว เป็นคนอยากทำเพื่อคนอื่นเสมอ มีอะไรให้คุณคุยออกมาบ้าง อะไรที่เหนื่อยเมื่อยล้า ครอบครัวนะคะ สามารถ support สภาวะจิตใจได้ แล้วก็ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจัดการจัดระเบียบอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการสร้างฐานะการสร้างความมั่นคงในครอบครัว ระวังความขี้บ่นของตัวเอง จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดี ส่วนใครก็ตามที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังรักษาเกี่ยวกับสุขภาพของคนรัก เอ่อ อาจจะมีความเครียดเกิดขึ้น แล้วก็คนที่ยังโสดอยู่ให้โสดไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ยังไม่เจอคู่บุญคู่บารมี ได้ไพ่แบบนี้ ต้องบอกว่าชาวพุธกลางคืนเนี่ย บางท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่ หมอบอกเลยว่าคุณมีเจ้าของเดิมในตัวติดตามมาค่ะ อ่า ยังไงนะคะ ให้ปรับพื้นดวงกับหมอดู หรือให้ลองไปทำบุญที่โบสถ์ที่วัดนะคะ ลองท่องบทคำอธิษฐานจิตดูเนาะ ช่วยลดทอนวิบากกรรมเกี่ยวกับความรักได้ค่ะ พฤหัสบดีองค์พ่อคเนศประทานพรอีกแล้วคุณคะสำหรับปักนี้ ใครก็ตามที่อยากโชคดีในเรื่องของการเงิน การงาน แล้วก็ความรัก ขอบารมีองค์พ่อพระพิฆเนศประทานพรความสำเร็จให้กับคุณทุกรูปแบบเลยนะคะ ช่วงนี้ความรักจะลงตัว การงานจะราบรื่น การเงินจะค่อนข้าง smooth ค่ะ ระวัง อ่า เกี่ยวกับความหัวร้อนใจร้อนอารมณ์ร้อน ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล เกี่ยวกับรถแค่นั้นสำหรับพฤหัสบดีเนาะ ดูเหมือนดวงเปิด อ่า ทำอะไรก็สำเร็จความรักก็ราบรื่นลงตัว แต่ต้องระวังความประมาทใจร้อนนั่นเองนะคะ บุญเสริมดวงในช่วงนี้ให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์ แล้วก็กราบองค์พ่อคเนศรวมไปถึงพระแม่ลักษมีและพระแม่อุมาค่ะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ศุกร์ค่ะ ช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์จงสุขเถิดหนา เอาจริงๆ วันศุกร์ช่วงนี้ขี้งอนหน่อย ขี้งอนหน่อยนะคะ ระวังคำพูดหน่อย ช่วงนี้หงุดหงิดได้ค่อนข้างง่าย วันศุกร์หมอบอกเลยคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ค้างสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอน ค้างสินบนกับเจ้าที่แน่นอน ค้างสินบนกับพระพรหมแน่นอน ลองเช็คตัวเองดูว่าค้างสินบนกับใครไหมนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่เราพูดไว้ยังไม่ได้ทำ เช่น อยากไปสักการะ อยากไปกราบที่นี่ยังไม่ได้ไป ขอพรไว้ ได้พรแล้วยังไม่ถูกแก้ ต้องรีบไปแก้ให้เรียบร้อย ช่วงนี้สภาวะรอบตัวค่อนข้างหงุดหงิดสำหรับวันศุกร์ ทำอะไรก็ไม่รู้สึกว่าหงุดหงิดอะ มันเหมือนจะปังก็ไม่ปังไม่สุดอะไรอย่างนี้เนาะ แถมโดนผู้ใหญ่โกรธงอนอีกต่างหาก อีกต่างหาก ฉะนั้นนะคะ ลองเช็คตัวเองดูนะคะ และถ้าเกิดใครที่ไม่ทราบจริงๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาดูดวงได้นะคะ เอ่อ สำหรับในโหมดของความรัก อ่า ช่วงนี้น้อยๆ หงอยๆหน่อยนะคะ แต่ความรักก็หอมหวานชื่นใจดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี เป็นรักที่ค่อนข้างลงตัว ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม อยากได้อะไรช่วงนี้วาจาสิทธิ์นะ ให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือนะคะ ในเรื่องของความรักจะเป็นจริง คนโสดมีเกณฑ์จะได้รับพรดังใจปรารถนา แต่ก็ต้องทำบุญบ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าคุณมีเจ้าของเดิมในตัวติดตามมานั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพระวังปวดคอบ่าไหล่ หลังเอว ระวังอุบัติเหตุเท้าพลิกขาแพงถนนลื่นนะคะ บุญเสริมดวงนะคะ อยากให้ทำบุญให้กับผู้ปฏิบัติธรรม แล้วก็ลองสักการะเทพเทวาที่คุณบูชานับถือเสริมดวงดีมากเลยค่ะ วันเสาร์คุณจะได้รับเซอร์ไพรส์ใหญ่ในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนโต สำหรับในเรื่องของใครที่รอคอยเกี่ยวกับโอกาสทางด้านการทำมาหากิน ขอพรรัชกาลที่ห้า ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ขอพรแม่ย่านาง ฝันของคุณจะเป็นจริง ดูเหมือนวันเสาร์มีโชคมีลาภจากครูบาอาจารย์ ได้จับเงินก้อน มีโชคจากแจ็คพอต มีโชคจากการเสี่ยงโชคนั่นเองค่ะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ หมออยากให้เน้นในเรื่องของการงาน อาจจะมีเบื่อๆเซ็งๆบ้าง ปรับตัวเรียนรู้จะช่วยให้การงาน smooth ลงตัวมากขึ้นเลยนะคะ สำหรับในส่วนของความรัก อืม คนโสด โสดไปก่อน ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะเจอใครที่รู้สึกว่า happy โอเคกับเราค่ะ คุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง ส่วนคนมีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีระหองระแหงกันบ้าง จับผิดจับจ้องกันบ้าง งอนกันบ้าง เออ ก็ขอให้ให้อภัยแก่การ ชอบเป็นกรรมการตัดสินนะ ช่วงนี้คนวันเสาร์ ฉะนั้น อืม หากอยากผ่านพ้นวิกฤตปัญหาต่างๆ ไม่อยากอึดอัดต่อกัน ก็ต้องปรับความเข้าใจ รักนี้จะได้ smooth ลงตัวค่ะ หากคุณอยากขอพรช่วงนี้นะคะ อ่า ให้คุณสำเร็จ ให้คุณสมหวังนะคะ ให้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบูชานับถือ อ่าอันได้แก่ จริงๆวันเสาร์ไม่ไม่คลิปนี้ไม่ค่อยมีใครที่แบบมูเตลูสายตรงเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากขอพรให้คุณเช็คดวงกับหมอดูละกันจะได้รู้ว่าโอเคเทพที่ดูแลเราเนี่ยเป็นใครส่วนอยากทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเองเนี่ยให้ โอนเงินหรือซื้อของใหม่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ช่วยเสริมดวงดีในช่วงนี้นะคะจบลงแล้วนะคะสำหรับคำพยากรณ์ประจำปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะก็คงเป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเพื่อนๆบ้างค่ะแล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะคะการดูดวงหรืออยากทำพิธีกรรมเสริมดวงเกี่ยวกับการลงนะค่ะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจแม่หมอไอยรักกาลันนะคะฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจแล้วก็แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ